ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยได้ดูเรื่องสงครามส่งด่วนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือผมก็เหมือนกันซัด 7 ตอนรวดภายใน 5 ชั่วโมงกูจัดแม่งหมดเลย คือเขาได้แฝงกิมมิคเล็กๆ ไว้ในเรื่องผ่าน costume ตัวละครสันติด้วยนะเว้ย คือมีใครสังเกตไหม ในหลายๆ ฉากเนี่ยตัวละครสันติเขาจะใส่รองเท้ายี่ห้อหนึ่งอยู่ตลอดเลยนะ นั่นคือแบรนด์อย่าง New Balance นั่นเองครับ คือไม่ว่าจะซีนนี้นี้นี้ซึ่งมันพิเศษยังไงใช่ปะคืออย่างนี้เว้ยในปี 1982 อ่ะมันมีแค่แบรนด์นี้เท่านั้นน่ะที่ตั้งราคารองเท้าไว้ที่ 100 เหรียญซึ่งราคาในยุคนั้นน่ะ 100 เหรียญโคตรแพงเลยนะครับ ซึ่งแม่งกล้ามาก Nike Air Jordan ในยุคนั้นน่ะแม่งยังแค่ 60 เหรียญเอง และพี่นิวเขายังอุตส่าห์เคลมด้วยนะว่า นี่คือรองเท้าที่พรีเมียมที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา แต่แม่งขายได้ว่ะเฮ้ย แล้วคือความอีโก้แล้วก็ความ iconic ตรงจุดนี้มันทำให้ New Balance อะแม่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของแบบนักธุรกิจสตาร์ทอัพเจ้าของกิจการ แก๊งสเตอร์ต่างๆ แม้กระทั่งพ่อค้ายาเสพติดหรือค้าอาวุธอะเพราะว่าเป็นเครื่องยืนยันว่าคนพวกนี้มีเงิน ซึ่งถามว่าผมติดกับมันไหมใช่ครับ ผมติดกับแม่งเต็มๆเลย ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะ ก็คือสตีฟ จ็อบส์อ่ะก็ใส่ New Balance 992 เหมือนกัน และตัวละครอย่างสันติเนี่ย ที่เป็นสตาร์ทอัพทาง Express อ่ะก็ต้องการจะพิสูจน์ตัวเองแล้วก็เครื่องยืนยันระดับหนึ่งว่าโอเคตัวเองเนี่ยมีฐานะตัวเองก็มีเงินเหมือนกันที่จะสามารถไปโค่นและพร้อมเหยียบหน้ายักษ์ใหญ่อย่างคณินเขาอ่ะและมุมกล้องต่างๆภายในเรื่องเนี่ยคือตั้งใจให้เห็นรองเท้าชัดขนาดนี้อ่ะถ้าไม่ใช่สัญญาที่เขาต้องการจะสื่อก็ต้องมี New Balance เป็นสปอนเซอร์แล้วล่ะฮะและทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับ